ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 7 นาฬิกานะครับ 23 นาทีนะครับ ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็อยู่นะครับ ทางทิศตะวันออกนะครับ ของนะครับ โคกหนองนานะครับ ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็ไร่มันสำปะหลังนะครับ ซึ่งเก็บผลผลิตเสร็จแล้ว แล้วก็ฝนตกมาก็กำลังจะทำการปลูกต่อนะครับ วันนี้เราปะทาท่านนะครับ เลาะโคกหนองนานะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ ไปกับหมวดฟื้นเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหลังบ้านยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับ ฝนตก ปีนี้เราคงจะไม่กี่เดือนแล้วครับ เราก็คงจะทำนา อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวนะครับ หลังบ้านยูทูบเบอร์นี่ก็จะมีผักสวนครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกาด มะเขือ พริกนะครับ ข้าวโพดนะครับ ตามที่เรามองเห็นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพืชผัก อันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด มีพริก มะเขือนะครับ หอมต่างๆ นี่นะครับ สามารถนะครับ เก็บกินได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นนะครับ สวนครัว ต่อไปก็จะทำรั้วกินได้นะครับ ด้านหลังเลยรั้วกินได้ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนน เส้นกลางนะครับ เส้นกลาง นะครับ ถนนเส้นกลาง ตอนนี้ก็ฝนยังตกอยู่นะครับ ฝนตกรินเบาๆนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่าน ลัดเลาะนะครับ มา ถึง นะครับ บริเวณร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า เสื้อผ้านะครับ ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถนะครับ นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ วันนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ลานจอดรถ อันนี้ก็จะเป็นร้านเฝอนะครับ เฝอ ร้านเฝอหรือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน ป้าคำใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสี่ยเส้น ร้านเสี่ยเส้น นี่ก็จะเป็นร้าน น้ำแข็งใสนะครับ ขนมหวานแอนด์แฟมิลี่ ร้านเสี่ยเส้นเดี๋ยวดูแลโดยน้องปุ๊นะครับ แม่น้องเหมียวนะครับ นี่ก็จะเป็น ร้านถ่ายรูปนะครับ จิมมี่ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอดีตร้านถ่ายรูปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอดีตร้านถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อม วันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ สวนหย่อมเรา ไม่ต้องรดน้ำ ฝนตกนะครับ ทำให้ต้นไม้ นะครับ หญ้านะครับ เขียวสะอุ่นสะอุ่มนะครับ สดชื่นนะครับ พอเข้ามานี่ก็จะเป็นประตูรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้านะครับ รูปหัวใจเฟื่องฟ้าเข้ามาก็จะมีกล้วยไม้นะครับ ดอกกล้วยไม้สวยๆ งามๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ ทางเข้านะครับ นี่เราก็เดินไปตามที่เราวางทางเดินนะครับ มีห้องน้ำห้องส้วมนะครับ บริการท่านสี่ห้องนะครับ และจะเพิ่มอีกเป็นสองห้องให้เป็นหกห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ นี่นะครับ สวยงามมาก นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีอะไรเนาะนะครับ สีม่วง สีบานเย็น นี่ มาก็มีศาลานะครับ ฝนตกก็นั่งหลบฝนนะครับ อยู่ที่ศาลานะครับ สบายนะครับ นั่งก็ได้ นอนก็ได้นะครับ นี่ศาลา เขาเรียกที่ว่าศาลาธิดาเศรษฐีนะครับ นี่นะครับ ตามสวนก็จะมีดอกกุหลาบนะครับ ท่านได้ให้ท่านได้ชื่นชมนะครับ สวยงาม อันนี้ดอกอะไรเนาะ สีขาวๆ นี่นะครับ รดน้ำทุกวันจะจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ดอกนะครับ สวยงามมาก ดอกสีขาว วันนี้ต้นไม้ของเราก็ได้ดื่มน้ำฝนเข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าเขียวชอุ่ม สดชื่นนะครับ ดูต้นไม้ก็สดชื่น ดูคนก็สดชื่นไปด้วยนะครับ นี่บริเวณนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ก็ดอกกุหลาบนะครับ อันนี้ก็ดอกไม้สวยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับ ประตู ประตูลานปู่นะครับ ยังไม่เปิดนะครับ สงสัยลืมกุญแจ ประตูลานปู่ยังไม่เปิด สงสัยลืมกุญแจนะครับ เด็กน้อยก็มาด้วยนี่ ไปเดิน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พาท่านนะครับ เดินชมสวน ชมบ้าน ชมที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ